10. สัจฉิกาตัพพสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรทำให้แจ้ง และที่ไม่ควรทำให้แจ้ง 198 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่ควรทำให้แจ้ง และธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้าง คือ 1. ปาณาติบาต ถึง 10. มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้ง ธรรมที่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้างคือ 1. เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต ถึง 10. สัมมาทิฏฐิ สัจฉิกาตัพพสูตรที่ 10 จบ อริยมรรควรรคที่ 4 จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. อริยมรรคสูตร 2. กัณหมรรคสูตร 3. สัทธรรมสูตร 4. สัปปุริสธรรมสูตร 5. อุปาเทตัพพธรรมสูตร 6. อาเสวิตัพพธรรมสูตร 7. ภาเวตัพพธรรมสูตร 8. พาหุลีกตัพพสูตร 9. อนุสิริตัพพสูตร 10. ฉัตฉิกาตัพพสูตร